สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของการแนะนำ วิธีการสร้างเครื่องมือ สำหรับงานค้าขายออนไลน์หรืองานออนไลน์ สำหรับกิจกรรมใดก็ตามที่ทำซ้ำแล้วก็ต้องทำเป็นประจำนะครับ ก็มีหลาย tool ด้วยกันที่ออกมาในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าที่ผมแนะนำแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ได้มากที่สุดก็คือคงเป็น ไอมาโคร จริงๆ tool ทุกตัวตอบโจทย์แต่ว่าเราต้องดัดแปลง ให้รู้วิธีใช้แล้วก็รู้จัก รูปแบบการนำไปใช้นะครับ คิดว่า หลายๆคนทักทายมาแล้วอยาก ขอคำแนะนำผมก็ได้ให้คำแนะนำไปแล้วในในใน ในเขาเรียกอะไรในระดับเบื้องต้น แต่ว่าบางคนบอกว่าช่วยทำให้หน่อยนะคืออาจจะไม่ได้ลงมือลงมือทำให้ขนาดนั้น เพราะว่าทางผมเองก็มีภารกิจที่ต้องอ่าต้องต้องต้องดำเนินต่อนะครับ โดยเฉพาะสมมติว่าถ้าคุณซื้อคอร์สไปแล้วหรือซื้ออีบุ๊กไปแล้วเนี่ย ตรงนี้คุณต้องใช้เวลาศึกษานิดนึง คือ คอร์สหรืออีบุ๊กเนี่ยเป็นไกด์ นำทางให้คุณได้ลัดขั้นตอนจากที่คุณต้องไปนั่งเดาเอาเอง นึกภาพออกไหม ก็จะเป็นไกด์นำทางว่าเออคำสั่งนี้มันน่าจะใช้แบบนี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 ้ ซึ่งตรงนี้คุณต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ เรียนรู้คำสั่ง เรียนรู้ รูปแบบการใช้งาน แล้วก็ต้องทดสอบทดลองทำให้เห็นภาพคำสั่ง เพราะว่าอย่าง อีบุ๊กทุกเล่มหรือแม้กระทั่งคอร์สออนไลน์เนี่ยผมจะมีชุดคำสั่งให้ ไปประกอบย้ำว่าประกอบการศึกษานะครับ บางคนเข้าใจผิดได้โค้ดไปแล้วเอาไป เอาไปเอาไปใช้งานเลย แล้วเกิด error ทักทายมาว่าโค้ดใช้ไม่ได้ คือไอการว่าโค้ดใช้ไม่ได้เนี่ยคือผมอยากโจทย์ของผมคืออยากให้ลองศึกษาตาม คอร์สและทำความเข้าใจ แล้วก็อันไหนที่ใช้ไม่ได้เนี่ยลองทดสอบแล้ว ลองลองดัดแปลงนะครับ เพราะว่า ไอมาโคร เนี่ยต้องต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่โปรแกรมสำเร็จรูป ที่จะทำงานได้แบบว่า stand alone แล้วก็ เหมือน Microsoft Word เหมือนอะไรพวกเนี้ย ที่ทำคุณใช้เวอร์ชันไหนคุณก็เปิดมาคุณใช้เวอร์ชันนั้นได้ตลอดเวลาไม่มี error อะไร แต่ ไอมาโคร เนี่ย เป็นปลั๊กอินที่อ้างอิงจากหน้าเว็บ นะครับ หน้าเว็บคืออะไร คือเวลาคุณกดบันทึกข้อมูลบางอย่างลงไปใน ไอมาโคร เนี่ย ในวันข้างหน้าถ้าเกิด ไอมาโคร มีการ เอ้ย หน้าเว็บเนี่ยมีการอัปเดต ชุดข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอมาโคร ทำงานไม่ได้ทันที ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ถ้าคุณได้ดูวิดีโอ นะครับ ในหลายๆเรื่องที่ผมได้ทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็ในวิดีโอฟรีก็ตามเนี่ย คุณจะรู้วิธีการวิเคราะห์หน้าเว็บ แม้ว่า โค้ดที่ผมให้ไป ณ ปัจจุบันอาจบางตัวอาจจะใช้ไม่ได้ก็จริง แต่ว่าโครงสร้างหน้าเว็บเปลี่ยนไปเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาโครงสร้างหน้าเว็บปัจจุบันเนี่ยไปดัดแปลงกับโค้ดที่ผมให้ไปได้ทันที เพราะว่า ตรงโค้ดตรงนั้นเนี่ยคือเป็นโครงสร้างสำเร็จรูปแล้ว มันมีบางจุดที่ทำให้โค้ดทำงานไม่ได้ คุณก็ต้องไปแก้ตรงนั้นนะครับ คือ ก็ แอบบ่นนั่นแหละเราพูดตรงๆว่าแอบบ่นว่า เออเราให้คอร์สออนไลน์เราให้ความรู้ไป จริงอยู่ว่าคุณชำระบริการมาแต่เป็นชำระในในในการซื้อความรู้ นะครับชำระในแง่ของทางลัดที่จะไม่ต้องไปนั่งเดาเอง ตรงนี้อาจจะต้องเสียเวลากันและลงลงมือ เรียนรู้กันจริงๆ นิดนึง นิดนึง ถ้าไม่ได้จริงๆ อยากปรึกษาว่าตรงนี้มันแก้ปัญหายังไง ก็ทักทายกันเข้ามาได้ แบบนี้จะโอเคกว่านะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ไปลงมือทำให้จริงๆนะครับเนาะ อย่างวันนี้ที่ผมจะมา แนะนำเนี่ยคือ หลายคนถามมาว่าชุดโค้ดตัวล่าสุดที่ผมได้โปรโมท มันไม่ใช่โปรโมทสิ เป็นเผยแพร่วิดีโอไป เช่นชุดโค้ดส่งข้อความไปยัง Facebook กลุ่มเป้าหมาย คำว่ากลุ่มเป้าหมายนี่คือ อ่าเรามันมองได้กว้าง นะ มองได้กว้างมาก อ่า ให้มองว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการโปรโมทสินค้าไปยังกลุ่มคนเหล่านี้ คือหลักการมันจริงๆมันก็คล้ายๆกับการ ที่ระบบของ Facebook ที่เขาโฆษณากันนั่นแหละ นะ โฆษณาเขาก็ยิงลิงก์ไปหากลุ่มเป้าหมายที่ ได้มีการลงประวัติบันทึกอะไรต่างๆที่เป็นอัลกอริทึมของ Facebook แล้วก็ เอาโฆษณาไปโชว์ให้คนกลุ่มนี้เห็น นะครับ ส่วนเขาจะกดหรือไม่กดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็คือหลักการอีกคือ คุณต้องไปนำ ยู อาร์ แอล ลิงก์โปรไฟล์ ของเขาเรียกอะไร กลุ่มเป้าหมายมานะครับสมมติผมอย่างเช่นคนนี้นะ ผมก็ไปเอา ยู อาร์ แอล นี้มานะครับ แล้วทีนี้โดยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า เหมือนข้อความ message box ขึ้น อ่าเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตเป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับ สมมุตินะ อ่า มันจะเป็น message ขึ้นอย่างนี้ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ นิดนึง ตรงนี้ แล้วกดปุ๊บ ระบบก็จะทำการส่งข้อมูลที่เป็น Product ของคุณ ส่งไปหาคนคนนี้อะไรอย่างนี้ แต่แนะนำอย่างที่ผมทุกทุกคนที่ผม อ่า อ่า ได้ถามเข้ามาทางเรานะ ทั้ง ทั้ง ทางผมและคุณอ้อมเนี่ย ก็จะแนะนำไปว่าการส่งข้อมูลแบบนี้ไปเนี่ย เรา เราต้องมั่นใจว่า คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ย เป็นคนที่เรารู้จักหรือเป็นกลุ่มลูกค้าของเราจริงๆ ไม่ใช่ คนที่เราเหมือนกับว่า เดาเองว่าเขาต้องสนใจสินค้าเราอะไรเงี้ย คือถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ย คือมันส่งได้ไหมก็ส่งได้ ไม่มีใคร ไม่ มันเขา Facebook เขาก็ไม่ได้ห้าม แต่ว่าได้ในจำนวนที่จำกัด หลายคนนำไปอย่างเช่น คนที่ทำต้อง ทำงานเหมือนกับว่า ต้องต้องโปรโมทให้ถึงตัวเลย เช่นพวกอ่าเขาเรียกอะไร ขายตรงปะเออ เอ็ม แอล เอ็ม อะไรเงี้ย ก็จะนำไปใช้ในแง่ของการส่งโปรโมชั่นส่ง อะไรให้สมาชิก ที่ที่อยู่ในสายงาน หรือที่อยู่เป็นสมาชิกใหม่ที่อยากจะมาร่วมงานอะไรเงี้ย ก็จะมีการส่งข้อมูลหรือโปรโมชั่นให้คนกลุ่มนี้ เหมือนกับการยิงลิงก์ กัน บางคนบอกว่า เอ้ย ไอสิ่งนี้มันก็ไลน์ก็ทดแทนได้นี่ไลน์นี่คือเป็นการสร้างกลุ่มขึ้นมา นั่นคือทุกคนต้องมีไลน์แต่บางคนที่คือยังไม่มีไลน์และยังไม่มี อ่ายังไม่เข้ากลุ่มกับเรา หรือยังเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มแบบว่ากลุ่มเป้าหมายที่ยังแบบว่า อ่าก้ำกึ่งว่าสนใจหรือยังไม่สนใจอะไรเงี้ย การที่เราส่งโปรโมชั่นอะไรไปให้เขาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นทางเลือกให้เขา ประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็นในมองในมุมของ อ่า product สินค้า แต่ถ้าคุณเอาไปใช้ผิดวิธี อ่า กระหน่ำส่งเลยกระหน่ำส่งกระหน่ำส่งแป๊บเดียวฮะ ไม่เกิน สี่สิบ ไอ ดี หรอก เอ่อ ไม่เกิน สี่สิบ ครั้งหรอกสำหรับ อ่า user ที่คุณส่งไปหาเขาเนี่ย Facebook จะแจ้งเตือนคุณทันทีว่าคุณมีกิจกรรมที่บางบางอย่างที่มันมากเกินไป เขาก็จะ อ่า เหมือนระงับ การใช้งานฟังก์ชันนั้นชั่วคราว เพื่อเพื่อเพื่อเหมือนกับว่า สร้างความ balance นั่นเอง แล้วก็เทคนิคที่ผมแนะนำก็คือถ้าบางคนที่มี Facebook หลาย ไอ ดี อย่างเงี้ย ก็ใช้ในการ สลับ เพราะว่าไอตัวโค้ดเนี่ยเขามีฟังก์ชันในการสลับ ไอ ดี ให้ คุณจะใช้ ไอ ดี เดียวก็ได้หรือ สอง ไอ ดี หรือ สาม ไอ ดี อะไรเงี้ย แล้วตั้ง loop ว่ามันจะมีคำสั่งไอ้อะไรบรรทัดที่ติดไอ้อะไรนะ แก้ตัวเลข loop สมมติว่าคุณ loop นี่คือหนึ่ง loop คนหนึ่งคน ส่งไปสิบคนสลับไปใช้ ไอ ดี อื่น ส่งไปอีกสิบคนสลับไปใช้ ไอ ดี อื่นอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเป็นแนวทางเป็นไกด์ สำหรับ ที่ที่ผมได้รับ ทั้งการเรียนรู้มาจากทั้งลูกค้าเองและแล้วก็สิ่งที่ผมได้แนะนำเองอะไรอย่างนี้ ก็ก็เป็นแนวทางนะครับ รูปแบบการทำงานมันก็จะคล้ายๆกับการที่เราไปพิมพ์ข้อความหาหาหากลุ่มเป้าหมายแหละ นะครับ ตัวตัวโค้ดตัวนี้สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรส่งเป็นข้อความและรูปภาพ หรือเฉพาะข้อความอย่างเดียวก็ได้ แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่งข้อความรูปภาพ ส่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะปิดช่องแชทแล้วก็สลับไปยัง user profile อื่น นั่นเอง คำถามคือบางบางคนบอกว่าเอ้ย user profile ต้องไปนั่งเก็บเองเหรอ ก็ตัวนี้มีถ้าสมมติว่า ใครสนใจแล้วทักทายเข้ามาเนี่ย มันจะไปพร้อมกับโค้ดอีกชุดหนึ่ง ที่เอาไว้ get link สมมุติว่าคุณไปเห็น ลิงก์ไหนหรือโพสต์ไหนที่เฮ้ยกลุ่มนี้เขาสนใจเรื่องสินค้าบริการของเราอะ สมมติอ่ะคนนี้อ่ะสมมติมีแปดสิบ สิบไลค์ใช่ไหม ที่ที่อยู่ในนี้ เราบอกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้มันเราขายดอกไม้อยู่พอดีแล้วเขาชอบดอกไม้แน่เลยอะไรอย่างนี้ เออ เผื่อเขาจะสนใจคอนเทนต์ดอกไม้เรา แล้วก็กด ไปที่ ตัวเลขชั่วโมงหรือตัวเลขวันเวลาที่เขาโพสต์ เสร็จแล้วก็ทำการรันโค้ด ที่เป็น ชื่อว่า get user like post ตัวนี้ นะครับ พอรันโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยตัวตัวโค้ดตัวนี้ จะทำการ ดึง ยู อาร์ แอล ดึงเขาเรียกอะไรนะ ดึงลิงก์ นะครับ ดึง ยู อาร์ แอล หรือดึงดึง user ที่ที่ทำการ เขาเรียกอะไรล่ะ กดไลค์โพสต์นี้ออกมาเก็บไว้เป็นไฟล์ .csv ซึ่งแน่นอนว่า ลิงก์ที่ได้ก็จะเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เป็น หน้าโปรไฟล์ของเขานั่นแหละ นะครับ แล้วคุณก็จะได้ ยู อาร์ แอล โปรไฟล์ของ ของกลุ่มเป้าหมายของคุณ แล้วคุณก็สามารถที่จะเอาไปโปรโมท product ของคุณได้ นะครับ อันนี้ต้องต้องย้ำว่าต้องเน้นกลุ่มเป้าหมายจริงๆนะ บางทีถ้าคุณส่งไปแล้วมีการตอบกลับมาว่าเขาไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอาจจะต้อง เพลาๆลงหน่อย เพราะหรือไม่ก็ต้องเอา ยู อาร์ แอล หรือ user profile ของเขาเนี่ยออกไปจาก เขาเรียกอะไรกลุ่มเป้าหมายของคุณ เดี๋ยวมันจะไป มี feedback หรือมีทำให้ดีกับ กับ คนที่เขา ไม่อยากให้เรารบกวนนะฮะ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่กระหน่ำโพสต์ไม่สนใจว่าเขาจะคิดยังไงแล้วก็โพสต์อย่างเดียวกระหน่ำโพสต์เดียวนี้ อาจก็คงคงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนกันนิดนึงเนาะ ทางเรามีการ เดี๋ยวนะผมขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดดู คือถ้ามัน get ไม่ได้แสดงว่า คือโค้ดตัวนี้ผมสร้างมาระยะหนึ่งแล้วแหละแสดงว่าหน้าเว็บเขามีการอัปเดต เดี๋ยวผมต้องไปแก้ไขโค้ดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ว่า อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจ คือเอาง่ายๆว่าโค้ดเนี่ยผมอัปเดตให้ตลอดอยู่แล้ว อย่างตัวเนี้ยผมเข้าใจว่า มีการอัปเดตโครงสร้างบางตัว ไปแล้ว ทำให้ ไอมาโคร ไม่สามารถที่จะ ดึงลิงก์ ออกมาได้นั่นเอง นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเข้าไปแก้ไขโครงสร้างนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อย สำหรับใครที่ซื้อโค้ดไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปดาวน์โหลดนะครับว่า จะได้มีไอ้ลิงก์ ยู อาร์ แอล ไว้ใช้กัน หรือโค้ดติดสำหรับเป็นเครื่องมือผ่อนแรงไว้ใช้กันนะครับ อันนี้คือแนวทาง ส่วนข้อความอย่างที่บอกคือได้อธิบายไปแล้ว แล้วก็มีวิดีโอที่แนะนำไปแล้วว่าวิธีการ ใช้งาน วิธีการติดตั้งเป็นยังไง นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้มาชี้แจงนิดนึงว่าบางคนกลัวว่าจะโดนแบน แล้วก็ผมก็อธิบายเทคนิคไปแล้วเนาะ ว่า จะทำยังไงวิธีการแบบไหน นะครับ ก็น่าจะ ได้ได้ได้ข้อมูลไปในแง่ของ ของหลักการนำไปใช้ของโค้ดชุดนี้ ที่ส่งข้อความหาลูกค้านะครับ ก็ลองพิจารณาดีว่าธุรกิจเราที่ใช้อยู่ที่เราทำอยู่ตอนนั้นน่ะ เหมาะสมหรือเปล่ากับ โค้ดชุดนี้หรือมี สิ่งที่คุณได้ทำประจำอยู่แล้วทุกวันเนี่ยกับงานออนไลน์เนี่ยลองลองมาคุยกันดูว่าเอ้ย แบบเนี้ยจะสามารถใช้ไอมาโครได้ไหมหรือมีแนวทางว่า ผมทำอย่างนี้อยู่ทุกวันเนี่ยผมอยากได้มาโครมาช่วยงานผมทำได้ไหมอะไรก็ลอง อ่าสโคปงานมาดูนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะร่วม ได้ได้ได้เครื่องมือนำไปกลับไปใช้แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือทุกทุกเครื่องมือเนี่ยไอมาโครเป็นในส่วนของการสร้างเครื่องมือที่จะนำออกมาไอ้ที่จะมาเบาแรงเราคือ ไอมาโครไม่ใช่เครื่องมือที่ทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นแบบ ฟูดปาร์ตแต่มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณได้งานสองงาน พร้อมกันในเวลาเดียว นึกภาพออกไหมดังนั้นเราต้อง อมองความหมายของ ไอมาโครอีกทีหนึ่งคือบางคนบอกว่าเฮ้ยมันทำงานช้าเกินไปอะไรเงี้ย จริงๆกระบวนการทำงานของ ไอมาโครเนี่ยถ้าเราทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดมันก็จะทำให้ระบบทุกอย่างมัน ดูปลอดภัยทั้ง ไอ ดี เราทั้งรูปแบบการทำงานของ อ่าระบบเซิร์ฟเวอร์หรือแบบเว็บไซต์ก็จะไม่ได้รับความกระทบกระเทือนอะไรมาก คือพูดง่ายๆใจเขาใจเราอันนี้ก็ต้อง ย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าใช้ให้ถูกทางนะครับใช้ให้ถูกวิธี บางทีใช้ผิดวิธีใช้ผิดทางก็จะทำให้ อ่าเป็นอันตรายต่อทั้ง อ่า ไอ ดี เราหรือตัว ไอ พี เราหรือคอมพิวเตอร์เราแล้วก็ เป็นตัวเว็บไซต์ด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เราอย่าไปทำอะไรให้มันเกิดความสูญเสียเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเดียวเนาะเพราะว่าถ้าเราไปสแปมหรือไปปั๊มเนี่ยแล้วเว็บไซต์เขามีการทำ บางอย่างขึ้นมาป้องกันในจุดนั้นอีกมันก็ต้องมีการกระทบกระเทือนในวงกว้างอีกอะไรเงี้ยก็ต้องแจ้งเตือนไว้ก่อนก็มาแนะนำกันเท่านี้ในคลิปนี้นะครับฝากเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปแล้วผมจะอธิบายเรื่องของ อ่าบางคนอยากรู้พื้นฐานแบบเบสิก ที่ ไอมาโคร ก็คือผมเคยอธิบายไปแล้วแหละว่า ไอมาโคร หลักการทำงานมันทำงานยังไงแล้วก็ คิดว่า ถ้าใครยังตามไม่ทันหรือยังไม่ ยังไม่เข้าใจกระบวนการเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นวิดีโอ ที่จะ อธิบายซ้ำถือเป็นการ replay อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับวิดีโอนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ ก็เมื่อสักครู่นี้รันโค้ดแล้วมัน error ใช่ไหมผมก็เลยปรับโค้ดให้หน่อย เพราะว่าโค้ดตัว ตัวเดิมที่ผมรันก่อนนั้นมันรองรับภาษาไทยไง พอมาเจออ่า user ที่ใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็อาจจะหาคำไม่เจออย่างที่บอกครับคือว่า ไอมาโคร เนี่ยเป็นเป็นปลั๊กอินที่เขาอ้างอิงจากหน้าเว็บเป็นหลัก ถูกต้องไหม ถ้าหน้าเว็บมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่มันก็จะทำให้โค้ดทำงานไม่ถูกต้อง ตอนนี้ผมก็แสดงให้เห็นว่ามีนี่ฮะ ตัวโค้ดก็จะการการ get ไอ ดี แล้วก็ get ในส่วนของ link profile ของเขามา แล้วก็ เอาไปใช้งานกับการ โพสต์ส่งข้อความหากลุ่มเป้าหมาย นะฮะอย่างเช่นกลุ่มพละกลุ่มอะไรเงี้ยเราโปรโมทโปรโมชั่นวันนี้มีอะไรบ้างเพื่อเพื่อที่จะทำให้เขากลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้รู้ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะฮะประมาณนั้น อ่าก็ไปดูเอาละกันเนาะว่าวิธีใช้งานเป็นยังไงเอานี้มาแสดงให้เห็นเป็นวิธีการทำงานของโค้ดเนาะ